สวัสดีทุกท่านมาพบมาเจอมาเจอกับช่องนัยโพธินะฮะ เอ่อบรรยากาศ ช่างดีเหลือเกินพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้าเป็นรูปอะไรล่ะนะ อ่าโธ่ สวัสดี FC ทุกท่านนะที่อยู่ทางบ้านสวัสดีผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับมาพบมาเจอมาเจอกับช่องนัยโพธินะทุกท่าน ผมก็จะมาพูดคุยนะทุกท่านนะครับจะมาพูดคุยกับ เอ่อ FC แล้วก็อธิบายนะครับ คือบางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เข้าใจนะครับ หลังจากที่ผมกลับมาจากบ้านสามพี่น้องนะครับที่อยู่บ้านนาโพนะทุกท่าน กลับมาถึงบ้านก็มีโอกาสได้ดูคอมเมนต์นะฮะ มันจะมี FC อยู่ประมาณ หกเจ็ดท่านอยู่นะเป็นสิบท่านอยู่ นะจะคอมเมนต์ ในลักษณะแบบว่า ครอบครัวนี้ต้องดูให้ดีๆนะฮะเพราะว่า เอ่ออาศัยนะครับรอการช่วยเหลืออย่างเดียวไม่ทำมาหากินนะครับก็เลยเป็นแบบนี้ นะฮะ <coughs> อันนี้เนี่ยเท่าที่ผมสอบถามนะเท่าที่ผมสอบถามผู้ใหญ่บ้านนะที่คุยกันนอกไมค์นะ ว่าลักษณะนิสัยใจคอ ครอบครัวเนี้ยเป็นยังไง เขาก็เล่าให้ฟังตรงตามที่ ยายไลเนี่ยเล่าให้ฟังกันแหละแกจะมีลักษณะก็คือเวลามีโรงทานนะแกจะพาหลานๆแกเนี่ยสามคนเนี่ยอัดกันไปใส่มอไซค์เนี่ย มีโรงทานที่หมู่บ้านไหนก็ตามเขาก็จะไปตลอนตลอนไป นะเพื่อไปเอาโรงทานเนี่ย เขาก็เอาได้พอหิ้วไปนั่นแหละนะท่านแล้วก็เอามาประทังชีวิตเอามาเลี้ยงหลานนะท่านนะครับ ก็เป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วเขาไม่ทำมาหากินเหรอทำไมเห็นอยู่แต่บ้าน ก็อย่างที่ผมได้ อธิบายได้บอกไปเมื่อข้างต้นนะท่าน ปกตินั้นยายไลนะครับเป็นคน เอ่อเขาเรียกอะไรนะ อยู่เฉยไม่เป็นนะครับแกจะไปหารับจ้างหาทำโน่นทำนี่ไปเรื่อยๆ นะครับเพื่อหาเงินเอาไว้เลี้ยงหลาน นะครับ แต่ช่วงนี้แกไปเหยียบตอไม้ทะลุเท้านะท่าน แล้ว หมอสั่งห้ามไม่ให้เดินลงน้ำนะทุกท่าน แล้วก็ไม่ให้เดินไปไหน เยอะๆนะไม่ให้ยืนนานไม่ให้เดินนะ จริงๆอ่ะคุณยายต้องนอนที่โรงพยาบาลนะครับเพราะว่ามันติดเชื้อในกระแสเลือดนะทุกท่าน นะครับมันติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับคุณยายจริงๆต้องนอนโรงพยาบาลเพื่อรักษาตัวแต่ว่าคุณยายอ่ะอธิบายกับหมอ ว่ามีความจำเป็น นะหลานๆไม่มีใครดูแลนะครับเพราะคุณตาก็ไปหารับจ้าง นะครับ เพราะนั้นคุณหมอก็เลย ไม่ให้นอนก็ได้แล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อให้ให้ยามากินนะครับแต่หมอสั่งห้ามลงน้ำเด็ดขาดเลยเพราะไม่งั้นแผลติดเชื้อขึ้นมาลำบากเลยได้ตัดขาเลยทีนี้ นะขาของคุณยายเนี่ยจะบวมเปล่งอยู่นะท่าน ในช่วงที่คุณยายเดินไม่ได้เนี่ยเป็นช่วงที่ลำบากที่สุด เพราะคุณยายไปไหนไม่ได้เลยนะแล้วก็ไม่มีเงินกินข้าว นะครับ ครอบครัวนี้นะท่าน เท่าที่ผมดูนะ น่าเห็นใจและก็น่าสงสารและเขาก็ไม่ได้นิ่งดูดาย เอฟ ซี คือ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์ว่าทำไมไม่ปลูกผักทำไมไม่ทำสร้างอาชีพ ผมอะเข้าใจแต่ว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ถามนะผมเข้าใจตรงไหนรู้ไหม อย่าว่าแต่ปลูกผักเลยจะซักผ้ายังยากเพราะอะไรทุกท่านอันนี้ขนาดช่วงหน้าฝนนะถ้าช่วงหน้าแล้งเนี่ยมันจะไม่มีน้ำเลย นะครับเพราะอะไรรู้ไหม เพราะวันนี้เนี่ยตั้งแต่ผมกินข้าวจนถึงบ่าย บ่ายบ่ายสองโมงเนี่ยเป็นเวลาประมาณชั่วโมงเกือบสองชั่วโมง นะคุณยายเพิ่นไดน้ำนะท่านหรือว่า อันปั๊มน้ำที่ผมไปถ่ายแหละตัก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 นั่นแหละน้ำออกเบามากนะ เท่าเยี่ยวมดนี่แหละ นะก็คือครอบครัวนี้เขาไม่มีเงินซื้อปั๊มน้ำใหม่เขาก็จำเป็นต้องใช้ปั๊มแบบโบราณ นะครับต้องใช้ปั๊มแบบโบราณนะท่านแล้ว มันไหลช้านะครับอย่าว่าแต่จะรดสวนเลย จะซักผ้ายังยากสองชั่วโมงยังไม่เต็มถังอยู่เลยนะ โอ่งโอ่งเล็กๆอ่ะที่เขาใช้กันอยู่นะตรงนั้นนะ ตั้งแต่กินข้าวเที่ยงจนบ่ายโมงยังไม่เต็มโอ่งเลยผมก็เลยไปยกดูสายยางอ่ะ ทำไมมันไหลช้าขนาดนี้ ก็เลยโอ้ย ไม่น่าละเขาถึงจะปลูกผักอะไรไม่ได้เลยเพราะน้ำมันไหลช้าพอน้ำมันไหลช้าไฟมันกินไฟไงไอ้ปั๊มเนี่ยมันกินไฟ นะไอ้ปั๊มตัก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 เนี่ยมันมันกินไฟนะท่าน นะครับมันก็เปลืองค่าไฟโดยที่น้ำได้นิดเดียว นะมันจะไม่เหมือนปั๊มบ้านผมนะส่วนใหญ่ทุกวันนี้เขาใช้ปั๊มออโต้แล้วก็ submerse นะฮะทุกท่านเพื่อการเกษตรนะ ปั๊มแบบนี้ ทำการเกษตรไม่ได้นะ อ่าใช้นานๆนะต่อกันแบบไม่พักนะมันจะไหม้ นะเพราะปั๊มแบบนี้มันเป็นปั๊ม ไม่มีแรงดันนะท่านปั๊มแรงดันต่ำแล้วก็ น้ำไหลน้อยส่วนใหญ่เขาเลิกใช้กันแล้วนะครับส่วนคนที่ยังใช้อยู่ก็มีนะท่านส่วนใหญ่ก็จะมีแต่คนที่แบบ ยากจนที่เขายังใช้แบบแบบตัวนี้อยู่เพราะว่าราคามันถูกนะท่านราคามันถูกนะครับ เออแล้วก็เป็นปั๊มน้ำตื้นไม่ใช่ปั๊มน้ำลึกนะฮะอ่าอันนี้เป็นปั๊มน้ำตื้นนะท่านมันดูดน้ำลึกไม่ได้ ครับปั๊มอยู่ที่บ้านผมเนี่ยเป็นปั๊มน้ำลึกนะ เออเป็นสองไส้นะท่านดูดน้ำลึกนะครับ อยู่บ้านแม่ผมก็เหมือนกันเป็นปั๊ม submerse เพื่อการเกษตรนะก็คือสามารถ เอ่อเวลาเปิดน้ำทีมันไหลสองท่อนะเป็นเหมือนบ้านของยายศรีนะเขาใช้ปั๊ม submerse สองท่อ นะปั๊มแบบนี้เขาจะไม่มีใครใช้แล้วนะครับแล้วก็ เอฟ ซี คอมเมนต์มาอีกว่าทำไมถึงไม่เลี้ยง ไก่หรือว่าเป็ด นะ ไก่เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรแต่ว่าเป็ดเนี่ยเขาเลี้ยงอยู่นะท่านไก่เนี่ยน่าจะมีอยู่นะแต่ไม่ไม่เยอะมีห้าหกตัวแล้วมั้ง นะครับมีสระน้ำอยู่ด้านหลังสระน้ำเนี่ยมันเพียงหัวเข่านะท่านน้ำเนี่ยน่าจะเพียงหัวเข่าของเด็กๆนะ น่าจะไม่ถึงเข่าด้วยซ้ำตอนที่เขาเล่นน้ำแล้วเขายืนให้ดูนะประมาณครึ่งครึ่งเข่า ซึ่งมันจะมีน้ำเฉพาะช่วง หน้าฝนหน้าแล้งเนี่ยไม่มีน้ำผมเคยไปถ่ายอยู่หน้าแล้งไม่มีน้ำนะท่านนะครับหมดหมดฝนก็คือน้ำตรงนั้นก็ไม่มีตรงนั้นไม่ถือว่าเป็นสระมันถือว่าเป็นแอ่งนะถือว่าเป็นแอ่งนิดนิดนึงเพราะว่ามันไม่ได้ลึกเลยนะท่านมันแค่ ครึ่งเข่าเองนะไม่ถึงหัวเข่านะท่านน่าจะประมาณห้าสิบเซนเองนะเดินเดินลงไปตรงน้ำนะประมาณห้าสิบเซนเองไม่ได้ลึกเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเลี้ยงเป็ดเนี่ยช่วงหน้าฝนเนี่ยเหมาะอยู่นะเมื่อกี้ผมก็สอบถามนะกับ คุณยายว่าถ้าถ้า ถ้าเลี้ยงเป็ดเนี่ย ถ้ามีมีใครซื้อเป็ดให้เลี้ยงเนี่ยเลี้ยงไหมแกบอกแกอยากเลี้ยงนะแกอยากเลี้ยงแกอยากปลูกผักแต่แกไม่มีต้นทุน นะแกหาเงินมาได้เนี่ยประทังชีวิตไปวันต่อวัน นะครับอย่าลืมนะว่าเขาหาเงิน นะครับช่วงนี้เนี่ยเหลือคุณตาคนเดียวนะครับเหลือคุณตาคนเดียวเขาได้วันละไม่กี่บาทเองนะได้วันละร้อยสองร้อยเขาซื้อข้าวซื้ออะไรกินหมดเลยทุกท่านไม่เหลือเก็บไม่เหลืออะไรเลยนะ นะครับและคุณตาไม่ได้มีงานทุกวันนะท่านคุณตาเพิ่งจะมีงานเฉพาะ ช่วงหน้าฝน วันนี้คุณตาไปรับจ้างดำนา นะครับวันนี้คุณตาไปรับจ้างดำนานะครับคุณตาไม่ได้มีงานทุกวันนะนะครับตอนนั้นที่ผมไปถ่ายช่วงหน้าแล้งเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปไหนเขาก็อยู่อยู่ที่บ้านไม่มีงานไม่มีใครจ้าง นะใครจ้างถางจ้างจ้างอะไรไปหมด ปกติคุณยายจะไปพร้อมกับน้องน้องยิ่งนะน้องยิ่งที่เป็นผู้หญิงนะ อ่าคุณยายจะไปกับน้องคนนี้นะครับน้องคนนี้เนี่ย สละตัวเองออกจากโรงเรียนเพื่อให้น้องทั้งสองคนได้เรียน อันนี้เท่าที่ผมถามมานะ จริงๆอ่ะน้องเขาอยากเรียนนะครับน้องเขาอยากเรียนกำลังอยู่ในวัย วัยเรียนแล้วก็เรียนเก่งเรียนดีด้วยนะท่านแต่น้องก็จำเป็นต้องออกมาเพราะว่าสองตายายเนี่ยไม่มีเงินส่ง นะครับ พอเรียนเรียนมมหนึ่งครึ่งเนี่ยมันใช้เงิน มันไม่ใช่ว่าไปโรงเรียนไม่มีสักบาทมันต้องมีนะท่าน เวลาน้องเขาเห็นเพื่อนกินขนมน้องเขาก็อยากกิน นะครับ เวลาเพื่อนเขาจัดกิจกรรมมันต้องใช้ทำรายงานซื้อนู่นนี่นั่นน้องเขาก็ไม่มี นะครับมันก็เป็นปัญหานะท่าน แม่ของน้องแท้ๆก็ติดต่อไม่ได้ไม่ส่งเงินมาเลยไม่กลับบ้านมาสี่ปีแล้วไม่ติดต่อมาเลย นะ ถ้า เอฟ ซี สมมุติเราเป็น เอฟ ซี คนที่คอมเมนต์มาว่าเขาขี้เกียจ ผมชื่นชมเขานะเขา เลี้ยงหลานได้ขนาดนี้ผมถือว่าเก่งและก็สุดยอดมาก เอาตรงๆเนี่ยผมเนี่ยไม่ได้มีภาระหน้าที่แบบนั้นอะ ผมยังเงินเดือนผมยังมีนะผมยังชนไม่ชนเดือนเลยเดือนเนี้ยผมยังไม่มีเงิน ชนเดือนเลยเห็นไหมผมก็เหลือเงินอยู่ไม่กี่ร้อยเองอันนี้ขนาดผมมีเงินเดือนนะ แล้วสองตายายเขาไม่มีเงินเดือนนะเขาต้องเลี้ยงหลานนะ อันนี้เราเปรียบเทียบใส่ตัวเรานะขนาดเรามีเงินเดือนเรายังบางบางเดือนเรายังไม่ชนเดือนเลยนะฮะ เออเพราะฉะนั้นผมก็เออเข้าใจนะท่าน เงินน่ะเงินสวัสดิการน่ะผมไม่แน่ใจว่าเขาได้เงินคนแก่ด้วยไหมน่าจะได้แหละดูแล้วน่าจะได้อยู่ นะแต่ว่าเงินสวัสดิการอ่ะเขามีบัตรสวัสดิการคนจนเนี่ยแค่หนึ่งหนึ่งหนึ่งบัตรเขาก็รูดของหมดแล้วนะท่านเดือนเนี้ยที่มันออกมาวันเมื่อวานเนี่ยเขารูดของหมดแล้วสามร้อยบาท เขารูดผงซักฟอกสบู่ยาสีฟัน แล้วก็ไข่อะไรก็ว่ากันไปนะครับ หมดแล้วท่านซื้อขนมให้เด็กๆหมดแล้วไม่เหลือ นะครับอันนี้ผมไม่ได้มา แก้ตัวให้คุณยายนะครับไม่ได้แก้ตัวให้กับครอบครัวนี้แต่ให้ FC นึกถึงความเป็นจริงเงินร้อยสองร้อยอ่ะมันไม่ได้มี มันไม่ได้มากมายมหาศาลนะ ร้อยสองร้อยเนี่ย เข้าเมืองแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะครับทุกท่านมันไม่ได้เยอะนะ สำหรับครอบครัวนี้เงินร้อยสองร้อยเนี่ย กับหลานที่ต้องให้คนละยี่สิบสามสิบบาทเนี่ยเวลาไปโรงเรียนอ่ะ แป๊บเดียวมันก็หมด เออมันไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะทุกท่านนะครับเงินสวัสดิการมันมีอยู่นะนะครับบัตรสวัสดิการนะแต่มันไม่ได้ ใช้จนถึงสิ้นเดือนนะวันเดียวมันก็หมดแล้วนะท่านไม่คิดอะไรมากมาย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมชื่นชมนะครับครอบครัวนี้ที่เขาทำมาหากินนะไอ้ที่เห็นว่ายายแกอยู่เฉยๆแกไม่ได้ไปไหนขาแกไปไม่ได้หมอเขาสั่งห้ามลงน้ำแต่ช่วงนี้เขามีแต่งานจ้างดำนาเขาต้องลงน้ำนะฮะ เออใส่รองเท้าบูทมันก็ไปไม่ได้อีกมันอบนะฮะแผลมันอบ เห็นไหมล่ะแกเดินกระเพกกระเพกอยู่ผมก็ถ่ายให้ดูอยู่เมื่อวานเมื่อวานเนี่ยที่เท้าแกเนี่ยดำเลยมันเป็นแผลดำบวมเป่งเลยนะ ยังไม่ได้หายดีเลยนะท่านเวลายายแกไปทำงานน่ะแกจะเอาน้องยิ่งเนี่ยไปด้วยนะเอาน้องยิ่งเนี่ยไปด้วยแกไม่ปล่อยเอาไว้คนเดียวที่บ้าน เออแกไม่ปล่อยไว้คนเดียวที่บ้านไม่เคยปล่อยน้องยิ่งให้อยู่บ้านคนเดียวแกเอาไปด้วยตลอดเขาเอาไม่เอาเขาจ้างเฉพาะคุณยายยายก็เอาน้องยิ่งเนี่ยเอาไปด้วยนะครับเพราะน้องยิ่งเนี่ยอยู่มหนึ่งกำลังเป็นสาวถ้ามี คนเมาเหล้าเมายาเข้ามาหาน้องยิ่งเนี่ยมันก็อันตรายยายห่วงมากเลยห่วงก็คือห่วงน้องยิ่งอ่ะเวลาน้องยิ่งไปไหนมาไหนเนี่ยแกก็ แกก็ไม่ให้ไปนานก็แกเป็นห่วง นะพอหลานแกเป็นผู้หญิงน้องยิ่งเนี่ยถ้าดูดีๆนะ ถ้าน้องเขาแต่งตัวน้องเขาใส่เสื้อสวยๆนะแต่งแต่งหน้าทาปากเนี่ยน้องเขาน่ารักมากเลยนะ FC ดูนะดูเขาโครงของหน้านะเพียงแต่ว่าน้องเขาไม่มี เครื่องแต่งหน้า นะไม่มีไม่ได้ทำ ทาปากทาคิ้ว ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าสวยๆน้องเขาใส่แต่เสื้อผ้าที่เขาบริจาคมาน้องเขาไม่เคยซื้อเสื้อผ้าเลยมีแต่ชาวบ้านคนน้นคนนี้เอามาให้ตลอดเสื้อผ้าน่ะน้องเขาก็ใส่อยู่อย่างนั้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันน้องเขาก็เลยดูแบบดูแบบมอมแมมนิดนึงนะท่านจริงๆอ่ะน้องเขาเป็นคนหน้าตาดีนะทุกท่าน FC สังเกตดูแล้วก็มือไม้อ่อนนะครับแล้วก็มีสัมมาคารวะนะทุกท่านสังเกตดูเวลาผมถ่ายคลิปอ่ะน้องเขายกมือไหว้ตลอดนะผมบอกครั้งเดียวนะถ้าผมถ่ายคลิปนะถ้าอันนี้ก็ยกมือไหว้มือไม้อ่อนนะเขาก็ทำกันหมดเลยนะครับไม่ได้บอกยากเหมือนแต่ก่อน นะอันนี้เขาบอกง่ายครอบครัวเนี้ยบอกง่าย แล้วก็น่ารักนะครับผม ผมเห็นแล้วผมดูแล้วนะครับ เขาไม่ได้มีพฤติกรรมว่าขี้เกียจหรือว่ารอการช่วยเหลือนะครับคุณยายทำทุกวิธีทางนะท่านทำทุกวิธีทางเพื่อให้ หลานๆของตัวเองเนี่ยมีข้าวกินแกยอมเสียศักดิ์ศรีเพื่อไปหา โรงทานไปเอาโรงทานนะครับ เพื่อให้หลานๆได้กินนะครับ บางทีแกไม่มี แกไม่มีก็ เอ่อแกก็ไปขอ แกขอขอวัดก็มีนะ เห็นแกบอกแกขอวัดก็มีบางทีไปขอที่โรงเรียนขอนม ขอนมที่โรงเรียนเนี่ย อธิบายให้ครูครูเขามาดูบ้านดูอะไรเขาก็ให้นมมา ให้นมนมกล่องของโรงเรียนนะนะ เออ แกก็พยายามทำทุกวิธีทางนะท่านเพื่อจะ เลี้ยงหลานนะครับ บางทีแกไม่มีเงินแกก็โทรไปหาลูกลูกก็ตัดสายแกก็นั่งร้องไห้แกไม่มีเงินจะให้ลูกแกไม่มีข้าวจะให้ลูกกินกรอกหม้อในวันที่เขาไม่มีงานจ้างเลยแกก็ร้องไห้ ไม่รู้จะพึ่งใครไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหน นะครับผม ผมฟังแล้วผมก็โอ้ชีวิตคนเรา วันวันที่มันลำบากก็ลำบากจริงเขาดิ้นรนทุกอย่างนะทุกท่าน นะครับเชื่อผมเถอะนะ ผมถามมาแล้วอันในสิ่งที่ FC สงสัยนะว่าเขารอการช่วยเหลือไหมเขาขี้เกียจไหมผมถามมาแล้วนะครับผมผมเนี่ยถามกับไอพ่อค้าไอติมผมถามกับไอทางผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ไอ คนคนชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆนะผมถามแล้วนะท่าน นะครับว่ามันมันเขามีลักษณะนิสัยใจคอยังไง นะครับ ส่วนใหญ่ครอบครัวเนี้ย เป็นไปตามที่ผมเล่านี่แหละนะท่าน นะครับแกไม่ได้รอการช่วยเหลือถ้าแกรอการช่วยเหลืออย่างเดียวแกเลี้ยงหลานไม่ได้โตขนาดนี้หรอกนะครับแกเลี้ยงหลานตั้งแต่แบบเบาะทุกคนเลยพ่อแม่เขาทิ้งตั้งแต่เด็กๆไม่ได้สนใจใยดีแกเลี้ยงเอา นะครับเลี้ยงตามมีตามเกิดสังเกตดูน้องเขากินข้าว ตับไก่ที่ผมซื้อไป คำข้าวเท่ากำปั้นตับไก่ชิ้นเดียว นะครับ ตับไก่เนี่ยเขาบิเล็กๆเท่าเล็กมากแล้วคำข้าวเบ้อเร่อเลย นะครับ อันนี้แสดงให้เห็นว่าน้องเขายากจน เขาไม่ได้กินข้าวกับข้าวเปลืองนะเขาประหยัดกับข้าวเขาเน้นแต่เน้นแต่ข้าวให้มันเยอะๆเพื่อให้มันอิ่มเหมือนผมตอนผมเป็นเด็กๆนะครับผมเนี่ยจะกินกับไม่ค่อยเยอะ นะครับแล้วกินข้าวเยอะๆนะตับไก่ชิ้นเดียวเล็กๆเนี่ยสามารถกินข้าวอิ่มได้ นะครับอันนี้แหละเขาเรียกว่าแบบผมสังเกตดูคำข้าวผมสังเกตดูการที่น้องกินกับนะผมรู้เลยว่าน้องเขาเนี่ยลำบากจริง คนรวยๆบางทีเขาไม่กินข้าวนะเขากินแต่กับนะ เออแต่เนี้ยผมเห็นแล้วเออโอเคอะน้องเขาแบบ ใช้ได้อะทุกท่าน นะครับ ถามว่าดื้อไหม ในสายตาของผมน้องเขาบอกฟังอยู่นะไม่ถึงขั้นว่าดื้อมากนะครับน้องเขาบอกฟังบอกให้อันช่วยนั่นช่วยนี่บอกให้สวัสดีบอกให้ไปนั่งตรงโน้นตรงนี้ น้องเขาไปทำได้หมดเลยนะครับถือว่าโอเคน้องเขาบอกได้นะครับโอเคครับพี่น้องเอ้ยมืดแล้วนะฝากไว้เท่านี้ก่อนสวัสดีครับ